สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆเล่าข่าวชัดลึกทุกประเด็นกับชัดปันจิติเวชนะครับ รายการที่นำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย ก็จะบอกว่าวันนี้เป็นอีกวันดีหนึ่งครับที่ทางรายการคุยชัดๆเราได้มาเยือนถิ่นนะครับของบริษัททะเบียน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้นำในเรื่องของหลอดไฟแสงสว่างเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทธีระมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหรือ TMI กับสองผู้บริหารผู้เป็นคีย์หลักสำคัญนะครับ ก็คือคุณธีรชัยและคุณธีรศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็เดี๋ยวขอเรียน คุณธีรชัยก่อนละกัน
ครับ
นะครับ ให้คุณธีรชัยช่วยเล่าถึงภาพรวมของ TMI ณ ปัจจุบันหน่อยครับ
ครับก็บริษัทธีระมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนนะครับหรือว่า TMI ก็ปัจจุบันก็ผลิตในส่วนของอุปกรณ์ในระบบแสงสว่างนะครับจริงๆปีนี้เป็นปีที่
อืม
สี่สิบสาม ละ
โอ้ครับ
ครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับก็มีการบริหารจัดการแล้วก็มีการผลิตในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นหลอดไฟโคมไฟนะครับมาอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ครบทุกประเภทนะครับโดยโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟถนนหลอดไฟสนามกีฬาหรือว่าโคมไฟประเภทต่างๆจะโคมไฟจากปลาหมึกหรือว่าโคมไฟที่ใช้กับ
อืม อืมอืม
ที่ที่เป็นเรื่องของอุณหภูมิสีหรือว่าอุณหภูมิแสงที่ต้องการความ ทางเทคนิคอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราเราสามารถทำได้ในส่วนของตรงนั้นแล้วเรามีแลบที่รองรับในส่วนของตรงนี้มาประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับที่เราผลิตในส่วนของอุปกรณ์ส่องสว่างมาแล้วก็ปัจจุบันเองก็ได้มีการขยายในส่วนของธุรกิจโรงไฟฟ้าซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกที่
อืม อืม
ที่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานสะอาดที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับก็เป็นโรงไฟฟ้าชีวภาพปัจจุบันเป็นโรงที่สามที่เราลงทุนไปแล้วแล้วก็มีการจ่ายไฟครบทุกโรงครับ
ครับ ครับก็ถือว่าวันนี้ก็ภาพธุรกิจเราก็จะมีธุรกิจส่องสว่างนะครับกับในส่วนของพลังงานทดแทน
ครับ
นะครับอันนี้เดี๋ยวขอแบ่ง part นิดหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจส่องสว่างอาจจะต้องถามคุณธีรชัยส่วนพลังงานทดแทนเดี๋ยวไปถามคุณธีรศักดิ์
ใช่ครับ
ครับ
นะครับเอาพูดถึงธุรกิจส่องสว่างก่อนตอนนี้ปีนี้เป็นยังไงครับรวมถึงแนวโน้ม
ครับปีนี้ภาพรวมก็ดีดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการขยายแล้วก็มีการพัฒนาในส่วนของของการบริหารจัดการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ
อืม ครับ
ถ้าศัพท์การตลาดก็พวก Data Analytics เข้ามาค่อยๆวิเคราะห์ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ทำให้ผลออกมาเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆว่าตอบสนองความต้องการของ
อืม
End User ได้มากขึ้นนะครับก็เพิ่ม Product เพิ่ม เอส เค ยู โดยธีมของปีนี้เราเล่นเรื่องของหลอดไฟไล่ยุง
ครับ
นะครับก็มาถึงในช่วงปลายปีก็ยังได้รับการตอบรับแล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวในส่วนของโคมไฟที่เป็นโคมไฟพกพานะครับสำหรับแคมปิ้งสำหรับ
อืม
ที่จะใช้ทานข้าวกันนอก นอกอาคารนะครับอย่างเช่นทานในสวนทานอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาโคมไฟตัวนี้ไปแทนยากันยุงไล่
อืม อืม
ไล่ยุงนะครับวางไว้ใต้โต๊ะหรือว่าอะไรพวกนี้ได้แล้วก็
อืมไม่มีกลิ่นด้วยเนาะ
ใช่ไม่มีกลิ่นแล้วไม่ต้องฆ่ายุงด้วยครับก็เหมาะที่จะ
อืม
บางบางคนก็ไปถวายพระนะครับสำหรับเพื่อที่จะไปธุดงค์หรือว่าปฏิบัติธรรมต่างๆก็ภาพรวมค่อนข้างจะดีครับปีนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ได้รับการยอมรับกับจากตลาดก็ตอนนี้ก็ดีสัญญาณการฟื้นตัวสัญญาณการ
อืม อืม
เคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มของโรงแรม
อืม
กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากลุ่มของงานประมูลราชการต่างๆซึ่งก็ มาถึงช่วงปลายปีมันก็จะมีเรื่องของงบตกค้างงบอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับต้องเดี๋ยวอีกสามเดือนพอต้นปีก็จะเป็นงบของปีใหม่ซึ่งค่อนข้างที่จะดีนะครับกระแสต่างๆตอนนี้ที่ออกมาครับ
อ๋อ อืมเพราะว่าตอนนี้เรื่องของธุรกิจส่องสว่างนี่เรากำลังกลับมาแล้วก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้เรามาว่ากันต่อในส่วนของธุรกิจพลังงานทดแทนมั่งซึ่งผมว่าก็จะเป็นธุรกิจ S curve เลยทีเดียวนะครับเพราะเราก็เห็นจากผลประกอบการที่ผ่านมามันค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนวันนี้เรามาอัปเดตกันถึงตัวตัวของธุรกิจพลังงานทดแทนตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าปัจจุบันเราดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับ
ครับ
ครับก็ ตัวบริษัทธีระมงคลนะครับก็มี ตอนนี้มีธุรกิจตัวโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่เป็นหลักๆเลยมีอยู่ทั้งหมดสามโรง แต่ว่าตรงที่เราทำอยู่หลักๆเลยก็จริงๆก็อยู่ที่ชุมพรโรงแรกนะครับโรงแรกเนี่ย เรานำน้ำเสียจากโรงปาล์มนะครับมามามาหมักนะครับแล้วก็ หมักเสร็จเนี่ยมันจะได้ก๊าซมีเทนเราก๊าซมีเทนเนี่ยไป เข้าเครื่องปั่นไฟแล้วก็ปั่นไฟจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับก็ อันนี้ดำเนินกิจการมาประมาณห้าปีแล้วก็ ค่อนข้างจะเรียกว่าทำจนกระทั่งเราเราค่อนข้างอยู่ตัวแล้วก็ ผลประกอบการก็เป็นที่พอใจได้ทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มขยายมาที่
อืม
ที่ที่สองกับที่ที่สามนะครับ ที่สองตอน ตอนนี้อยู่ที่สมุทรสาครนะครับแล้วก็ที่ที่สามอยู่ที่สุพรรณบุรี
อืม
หัวใจจริงๆอยู่ที่ไซต์ที่สามเพราะว่าไซต์ที่สามเนี่ยเราสร้างจาก Greenfield
อืม
นะครับเพราะว่าสร้างใหม่ทั้งหมดแล้วก็เพิ่งเริ่ม operate เมื่อพฤศจิกาปีที่แล้ว
อืม
นะครับ ก็ เอ่อไซต์ที่สามเนี่ยเป็นโครงการที่เราหมายมั่นปั้นมือมากเพราะว่า ทั้งโครงการเนี่ยเราใช้ เครื่องจักรของทางบริษัทซีเมนต์
อืม
นะครับแล้วก็ ระบบที่ลงเนี่ยก็คือระบบที่เรียกว่าไม่ได้ลงแค่ตัวเครื่องจักร ลงทั้งระบบเลยซึ่งครอบคลุมถึง ตัวประมาณการตัว forecast ตัวระบบ เอ ไอ ที่เขาใช้ในการมอนิเตอร์
อืม
ไปไปข้างหน้านะครับทำ ทำ preventive maintenance เพื่อที่จะยืนยันว่าโอกาสที่เครื่องจะ breakdown machine breakdown ก็ต่ำลง ครับที่นี่เราหมายมั่นปั้นมือมากเพราะว่านอกเหนือจาก การจำหน่ายไฟให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ ยื่นขอตัวคาร์บอนเครดิตด้วย
อ่ะอันนี้เป็นประเด็นเป็นประเด็นเลย
ครับ
ปัจจุบันเราได้การประเมินมาถึงขั้นไหนขั้นตอนไหนนะครับเรื่องคาร์บอนเครดิต
ครับ ก็ตอนนี้เรา ทำการประเมินเบื้องต้นเป็น baseline calculation นะครับก็ตัวโรงไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยมีสามารถ ลดการปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน ตันต่อปีซึ่งจริงก็ถือว่าถ้าเทียบกันในในบรรดาโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะ
อืม
ค่อนข้างเยอะเทียบต่อเมกะวัตต์นะครับก็จะจะค่อนข้างเยอะกว่าประเภทอื่นๆเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวพลังงานทดแทนมันมีเรื่องของสารประกอบอื่นๆนะที่เช่นมีเทนเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับอืม อืม
ซึ่งตัวมีเทนเนี่ยมันได้ถึงยี่สิบห้าเท่าของของการไฟฟ้าเอ่อของปริมาณการคำนวณเท่าปกตินะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เลยทำให้โรงไฟฟ้าโรงนี้เนี่ยมันมีรายได้ส่วนประกอบจากทางคาร์บอนเครดิตด้วยทีนี้
อืม
ขั้นตอนเนี่ยตอนนี้เราประเมินเสร็จสิ้นแล้วก็เหลือแค่ว่าการเจรจากับทางผู้ขายซึ่งก็ จริงๆเราก็คาดหวังว่าตั้งแต่หนึ่งตุลาที่มีประกาศเรื่อง
อืมอ่า
ซีแบม
แบบอืม
ที่ที่เป็นกำลังเป็นข่าวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่ว่า เนี่ยเราประเทศไทยกับทั่วโลกเนี่ยเวลาจะนำเข้าสินค้าเอ่อเวลาจะส่งออกสินค้าไปยังยุโรปเนี่ยจะต้องมีรายงานประกอบนะครับซึ่งตอนนี้ก็เอาจริงๆก็เริ่มบังคับใช้บางส่วนแล้ว
อืม
นะครับ แต่ว่า เราก็ฝั่งเราเป็นฝั่งที่ เรียกว่าเป็นฝั่งผู้ผู้มีคาร์บอนไปชดเชยก็จะเป็นฝั่งผู้จำหน่ายแล้วกันครับ
ครับอืม
เป็นฝั่งฝั่งขายก็ มีการเจรจาอยู่หลายที่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเปรียบเทียบราคาอยู่ว่าที่ไหนที่เราสามารถได้ผลประโยชน์สูงสุดก็ก็น่าจะตกลงกันได้ครับ
อืม อันนี้รบกวนมาถามคุณธีรชัยเรื่องถึงไอ้ตัวของรายได้จากคาร์บอนเครดิตตรงนี้นิดหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมนักลงทุนได้รับทราบเพราะบางทีเขาแหมคงสับสนเนาะคาร์บอนเครดิตมันขายแล้วมันยังไงตัวนี้เนี่ยมันตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยเราขายปุ๊บ มันหมดไปเลยไหมหรือว่ามันมีการต่อสัญญาเป็นปีๆหรือกี่ปีอะไรอย่างนี้
อันนี้จะมีต่อเนื่องครับเป็นปีๆ
ครับ อืมถ้าว่าเราไม่ได้ขายแล้วหมดไปนะ
ครับ ใช่ครับก็คือถ้าเราขายก็ของปีนี้ก็หมดไป
หมดไปอ่าปีหน้าหมดแล้ว
ใช่ครับ ปีหน้าก็ขายได้อีก
ถ้าเราจะขึ้นราคาได้ไหม
ขึ้นมันอยู่ที่อยู่ที่ภาวะของตลาด
<laughs> ถ้าถ้าถ้าความต้องการ
แต่ทิศทางแนวโน้มเนี่ย
อืม
ตอนนี้ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณหกสิบเหรียญ
อืม
นะครับค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณหกสิบเหรียญยังไงเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าจะต้องไปจ่าย carbon tax แล้วหาซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยเนี่ยในราคาที่ยังไม่ถึงหกสิบเหรียญหกสิบเหรียญเนี่ยยังไงเขาก็ต้องทำ
อืม อืม
เพราะนั้นราคามันจะแย่งกันไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวปีนี้หกรายการแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีบังคับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จำนวนรายการเนี่ยประเภทประเภทของธุรกิจที่จะต้องโดนบังคับเนี่ย ผมเข้าใจว่ายังไงอ่ะไม่พออยู่แล้วเพราะอย่างประเทศไทยเนี่ยผลิตได้แค่ตอนนี้สิบล้านตันเอง
อืมแล้วอย่างอย่างเห็นของเราเนี่ยก็มีก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลได้ไปเซ็นเอาไว้ด้วยนะมันตอนนั้นมันเป็นมันจะเป็นตัวเร่งไหมให้ให้ผู้ประกอบการเองจำเป็นที่จะต้อง อ่ากระตือรือร้นหรือว่าตระหนักในเรื่องพวกนี้ เรื่องของคาร์บอนเครดิต
แน่นอนครับเพราะว่าหลังจากที่เซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยทุกเราจะต้องเข้าสู่สนธิสัญญาตามที่ตกลงไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องถูกบังคับให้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 
อืม อืม
declare
อืม
นะครับต่อปีนี้ในในในแนวโน้มก็คือทุกบริษัทจะต้องเริ่ม declare แล้วว่าบริษัทเนี่ยปล่อยคาร์บอนเครดิตไปเท่าไหร่
อืม
ปล่อยคาร์บอนไปเท่าไหร่แล้วจะต้องหามาชดเชยเท่าไหร่
โอเค อืมอืม
ครับซึ่งถ้าถ้าถ้าตัวนี้ตัวเลขตัวนี้มันขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็จะต้องมีความต้องการเกิดขึ้นแล้วว่าว่า
อืม
ว่าในส่วนของตรงนี้ เราจะ ราคาของคาร์บอนเครดิตในประเทศมันจะปรับตัวยังไงแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้บังคับกับเราที่เดียวบังคับไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเช่น
อืม
ต่างประเทศถ้าสมมุติว่าเขาไม่พอเขาก็ต้องเริ่มหาออกมาที่ต่างประเทศว่าว่าว่าที่ไหนมีมีมีคาร์บอนเครดิตเหลือครับ
อืม อืม อืมถ้าว่าตรงนี้ก็ได้ยินชัดเจนนะครับขายแล้วยังขายได้อีกนะครับรวมถึง demand ที่ความต้องการที่ต้องมีเพิ่มมากขึ้นจากตัวกฎหมายหรือสนธิสัญญาต่างๆที่วันนี้โลกก็เริ่มบีบเข้ามา
ครับ
เรื่อยๆนะครับทีนี้มาว่ากันถึงในส่วนของการเติบโตของธีระมงคลหรือ TMI ต่อจากนี้บ้างแน่นอนครับธุรกิจส่องสว่างเราก็พัฒนาไปเพราะเป็นยังเป็นธุรกิจดั้งเดิมที่ก็ยังสร้างผลประกอบการที่ดีให้เราอยู่
ครับ
ในขณะที่ธุรกิจพลังงานทดแทนเนี่ยที่เราบอกว่าเป็น S curve ของ TMI ในขณะนี้เนี่ยเรามีนโยบายหรือมีแผนงานที่จะขยายต่อเนื่องไหมครับ
มีครับเพราะว่าที่ที่ได้ประชุมกันเนี่ย
อืม
แนวโน้มของการขยายธุรกิจของโรงไฟฟ้าเนี่ยเราเราไปทางนี้แน่นอนเพียงแต่ว่าแล้วแต่ว่าจังหวะหรือโอกาสที่เข้ามามันเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม อืม
เราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ไบโอก๊าซเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าเรามีโครงการที่เข้ามาแล้วเจรจาเจรจาแล้วระยะเวลาในการ คืนทุนการลงทุนแล้วคุ้มค่าเร็วที่สุดหรือว่าดีมาก
อืม
เราก็พร้อมที่จะลงทุนไม่ว่าจะเป็นโซล่าไบโอไบโอแมสหรือว่าธุรกิจ พลังงานประเภทอื่นเราก็สนใจ
งั้นถามที่นี้ใกล้ๆเนี่ยมีคุยไหม มีคุยไหมว่าเราจะขยายไปอีกเท่าไหร่นะมีไหม
มี มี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 
<laughs> มีนะครับ
มีครับ
มีนะครับ
ท่านท่านผู้ชมมีมีนะครับเพียงแต่ว่าต้องรอความชัดเจนแต่มี
ใช่ครับ
ครับ
แน่นอนเนี่ยชัดเจนอันนี้เรามีความพร้อมไหมเรื่องเงินลงทุนต่าง
โอ้เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ๆเออ
ไม่ว่าจาก
เงินเต็มกระเป๋า
จากที่ปรึกษาทางการเงินที่เขาเตรียม การระดมทุนเอาไว้ให้แล้วก็การลง แหล่งของเงินทุนที่ในแต่ละ ที่ที่เข้ามาแล้วล่าสุดเนี่ยโรงไฟฟ้าโรงที่สามเนี่ยทาง
อืม
แอล เอช Bank ก็เข้ามา support
อืม
นะครับก็ก็ทำให้ตอนแรกเราจะออกหุ้นกู้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยล้านเราก็ไม่ได้ออกไปแล้วก็ทางทางทาง
อืม อ๋อ
banking ก็คือทางธนาคารเขาเขามา support ในส่วนของตรงนี้เข้าไปเลยแล้วก็เป็นการ คืนในระยะยาวก็ก็จะจะโอเคขึ้นนะครับก็ภาพรวมก็คือฐานของดอกเบี้ยก็ต่ำลงอะไร
อืม อืม อืม
ครับ
ก็ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องเพราะตอนนี้คุณกู้ก็
ใช่ครับใช่ครับจังหวะดีมากจังหวะดีมากที่เข้ามาตรงนี้แล้วก็ก็ก็เลยทำให้จะ
ครับดีมากด้วย อืม
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าทิศทางที่เราจะก้าวไปเนี่ยก็น่าจะน่าจะดีแล้วก็แนวโน้มถ้าตัวแปรสำคัญตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการของโรงไฟฟ้าแล้วก็เรื่องของคาร์บอนเครดิตว่าทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม อืม
ถ้าทำได้ดีผมว่าตัวนี้เราน่าจะก้าวกระโดดเลยด้วยซ้ำ
อืมคือเรากระโดดมารอบแล้วนะนี่จะกระโดดอีกเหรอ
ครับ ก็คือคืออย่างน้อยๆเนี่ยเราเราต้องมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วทำให้
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือว่าจะเป็นทางทางแหล่งเงินทุน
ครับ
นะครับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นกู้เรื่องของ ธนาคารเรื่องของการออก เรายังไม่รู้เลยว่าเครื่องมือทางการเงินที่ในอนาคตที่เราจะใช้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มบ้างแต่ว่าถ้ามั่นใจทุกๆฝ่ายเราจะก้าวได้เร็วขึ้นครับ
อืมอืมอันนี้ก็ถือว่าเห็นภาพวันนี้อัปเดตได้อีกระดับหนึ่งนะครับเรื่องของ
ครับ
การเติบโตทั้งธุรกิจที่เป็นหลอดไฟธุรกิจพลังงานทดแทนก็เห็นภาพแล้วเราจะเดินหน้าต่อ
ครับ ครับ
นะครับแล้วรวมถึงเรื่องของคาร์บอนเครดิตซึ่งวันนี้ก็เหลือแค่จะจับกับใครเท่านั้นเองที่จะขายให้ใครนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงน่าจะเป็นข่าวดี
ครับ ครับ
ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับสุดท้ายอยากให้คุณธีรชัยฝากถึง
ครับ
ท่านผู้ชมนักลงทุนนะครับรวมถึงแม้กระทั่งผู้ถือหุ้นของ
ครับ
TMI หน่อยที่จะสร้างความเชื่อมั่นในตัวของธีระมงคลของเราครับ
ครับก็ขอฝากธีระมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนด้วยนะครับหรือว่า TMI
อืม
ภาพรวมของตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ผมว่าอยู่ในช่วงที่ถ้าถ้าเป็นช่วงที่เรียกว่าน่าเก็บผมว่าอาจจะถึงถึงถึงจุดที่
อืม
เรียกว่าพร้อมที่จะ turnaround ได้ตลอดเวลานะครับผมว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับการลงทุนและแนวโน้มทิศทางของธุรกิจเราเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์ภาพรวมของประเทศเราเรื่องของทิศทางการลงทุนไม่ว่าจะเป็นคือตอนนี้เองเนี่ยที่ผมได้รับจากกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไฟฟ้าสภาอุตสาหกรรมกลุ่มไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าทุกกลุ่มเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยการลงทุนที่จะมาจากต่างประเทศในประเทศเราเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็
อืม
ประเทศเราเป็นประเทศที่ที่ที่มีเสน่ห์นะครับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเนื้อหอมพอสมควรเลยแล้วก็การลงทุนเม็ดเงินต่างๆที่จะเข้ามารวมถึงภาพรวมของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นผมคาดหวังว่าเร็วๆนี้ทิศทางของของตลาดรวมถึงตลาดทุนด้วยเองเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นขาบวกแล้วก็เป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่จะลงทุนในระยะเวลาหรือช่วงนี้นะครับเพราะว่าพอหลังจากที่มันเป็นมันกลับตัวแล้วเนี่ยก็มันอาจจะขึ้นแรงเพราะว่าพื้นฐานแต่ละบริษัทก็ค่อนข้างที่จะดี
อ่า อืม อืม
ครับก็ยังไงก็ฝากธีระมงคลอุตสาหกรรมด้วยนะครับ
ครับนี่ก็คือธีระมงคลอุตสาหกรรมหรือ TMI นะครับวันนี้เรามาเห็นนะครับถึงถิ่นเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าธุรกิจเขาทำอย่างไรแล้ววันนี้เขากำลังเดินทางไปแบบไหนนะครับรวมถึงโอกาสนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ย ก็อยู่ในภาวะที่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโอกาสของผู้ที่พร้อมที่จะลงทุนนะครับเพราะวันนี้คุณได้ส่วนลดเยอะมากนะครับซึ่งธีระมงคลเองหรือ TMI เองก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับก็ลองศึกษาผ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับดูธุรกิจดูผลประกอบการนะครับรวมถึงการทำงานของผู้บริหารก็จะเป็นตัวพิสูจน์นะครับว่าหุ้นตัวนี้ดีจริงหรือไม่ดีจริงอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการคุยชัดๆก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมชัชปานทิติเวชต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ